สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราคืออยู่เบื้องหลังนะคะ เราจะมาดูความสามารถของ อ่า พลายหนุ่มสุรินทร์นะคะ โน่นตอนนี้ควานขันเป็นคนบังคับนะคะ ดูว่า พลายหนุ่มสุรินทร์จะมีความสามารถอะไรนะคะ จะทำได้หรือเปล่าโอ้
ความสามารถของพี่หนุ่มนะครับ
อันนี้คือให้ชุดบาสนะคะ เออ
โยน โยนเลย
เอา เอา เป็นงานหรือเปล่านะคะ โอ้โอ้
โยน
โอ้ยกล้อก็เป็นนะคะโอ้
โอ นี่ค้รับพี่หนุ่มของเรานะครับ นานๆได้โชว์ความสามารถ
อ่าโชว์ความสามารถนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา อ่าเพิ่งรู้นะคะ ว่าพี่หนุ่มเรามีโมเมนต์แบบนี้ด้วยนะคะ
จะโชว์จุดบาสนี่จะสวยมากนะครับ
อุ้ยแสดงว่าเขาจำได้ค่ะ ตอนเด็กเขาก็โยนอย่างนี้เลยนะคะ
ให้รางวัลก่อนครับ
อ่า เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ
ใกล้ไปครับใกล้ไป
<laughs> พนักงานเก็บบอลก็มีนะคะ
เก็บเก็บอะไร เมื่อกี้ใกล้ไปนะครับ
อ่าเรามาดูนะคะ
อาหารไว้ก่อนครับ
มีมีมีรางวัลอยู่บนด้วยนะคะ
เอาละเก็บมาเก็บ
อ๋อ อ่ะพี่กรณ์คะทำไมไม่มาทำงานล่ะคะ โอ้
เขาจะมาดู
คนภาคสนามไม่เห็นมาบรรยายเลยค่ะ
ไกลๆหน่อยวะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยวะ
แบบภาคสนามมันๆ
จะได้เห็นตอนที่พี่หนุ่มยกล้อ
ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย
อาปุเกตยิ้มให้กำลังใจลูกชายเลยค่ะ
ทางนู้นนะทางทางนู้น
หลานชายนะคะหลานชาย
อ้าวลูกที่สองนะครับ เดี๋ยวเราต้องให้ผู้บรรยายมาใหม่นะครับ ถึงจะเมามัน
เออ
อ้าว
อึบ เอาพี่หนุ่มฮึบฮึบฮึบอึบ เฮ้ย
โอ
โอ้เก่งมากนะครับเก่งมากสุดยอดนะครับสุดย้อด
ถึงไม่ลงก็ได้
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ได้แต่ท่าได้ก็สุดยอดแล้ว
อ่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับเจอกับใครไม่เจอต้องเจอกับหนุ่มสุรินทร์นะครับเดี๋ยวจะฉุดบาสให้ดูนะครับ พี่หนุ่มของเรานะครับสุดยอดมากเลยชุด
ก็พี่เป๊ปซี่ก็โยนไม่ลงเหมือนกันนะครับพี่เป๊ปซี่โยนทุกวันก็ไม่ลงเหมือนกันนะครับ
ชุดบาสไม่ใช่ชุด
คือว่าเดี๋ยวรอไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ โชว์อะไรนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับกับควานขันนะครับคนที่เคยดูแล กันตั้งแต่ก่อนนะครับก่อนที่ จะมาอยู่ที่
ใช่น่าจะ
อ่าศูนย์คชอาณาจักรของเรานะครับ
เอาดูนะ
อ่าอีกรอบนึงนะครับเอา
ถ้าอยากเห็นอีกก็ให้คุณภูเกียรติโชว์ได้นะครับ
อึบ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  ฮึบอึบเอาพี่นุ่มชุดเอ้ยอุ้ยเกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบแล้วไม่ธรรมดาจริงๆนะครับความสามารถ
โอ้ดูเด็กเก็บบอลเด็กเก็บบอล
ความอ๋อดูเด็กบอลครับไปแล้วครับดูครับเด็กเก็บบอลอะไรไปแล้ว
เดี๋ยวอีกท่านะครับพี่นุ่มจะอีกรองนะครับ
คาเฟ่นะครับคาเฟ่ครับคาเฟ่ครับเด็กเก็บบอลนะครับ อ่าชื่อคาเฟ่ครับ อ่าก่อนจะกลับบ้านนะครับ อยากโชว์ลีลาให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ
ให้พี่หนุ่มนวดให้ภูเก็ตอ่ะภูเก็ตมานอนให้พี่หนุ่มนวดหน่อย
ให้คิดถึงนานๆนะครับให้คิดถึงนานๆ
ให้ให้ภูเก็ตเป็นเป้า
แบบนี้
แฮ่วะ
เป้า
ภูเก็ตบอกแฮ่
<laughs> เขาบอกว่าอยากให้พี่หนุ่มนวดให้ปุกเกตนะครับ แต่ว่าปุกเกตบอกแห ไม่ได้หรอกเขาว่า
ให้เป็นเป้า
ดูครับ เอ้มีมีท่าเด็ดอีกอีกหรือเปล่าครับ
เตะบอลครับเดี๋ยวจะเตะบอลให้เอฟ
โอ้อันนี้ให้พี่หนุ่มเตะบอลนะครับทีนี้ให้พี่หนุ่มเตะบอลนะครับ
ซี
ว่าความสามารถของพี่หนุ่มของเรามีหลายอย่างนะครับ เป็นช้างแสดงแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเป็นช้างที่แสดงเก่งมากนะครับ แต่ว่าช่วงหลังมาไม่ค่อยได้แสดงนะครับ โตแล้วนะครับ แต่ก็อยากโชว์ให้ เอฟซี
ไม่ค่อยแสดงยังไงไม่ได้แสดงเลยแหละเพราะเจ้าของมันตาย
<laughs> ชอบตาย โอ้ไม่ได้แสดงนะครับเพราะเจ้าของมันตายครับ
กลับบ้านเก่า
โอ้เจ้าของกลับบ้านเก่าก่อนนะครับ บอกว่าดูแลนานแล้ว อยากกลับบ้านก่อน
ที่อยู่ตู้เลยได้อยู่นี่
อ่ากลับบ้านก่อน
ระวังกันเอาคือสัตว์คุยเหรอ
นะ
ช่วยไม่พูดชนเราตามไหม
นะ
ดูให้หน่อย
อาซิโดโพลยนะ
เออ
โอ้ดูครับดูครับ สังเกตดูลีลาของพี่หนุ่มนะครับว่า จะมีอะไร
แบบนี้
โชว์อ่าแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอา
วิวอะไรวิ่งตรงเลยผมยากเลย
ฮึบ เอา
เอ้า
เอาไปดูฮึบ ฮึบเตะเลยฮึบ เอา
ปะ
เอาเอา
ไอ้มันโยนไอ้มันโยน
เอา
เอา
โอ้สงสัยยังยังต้องทบทวนใหม่ครับ ทบทวนใหม่ ต้องทบทวนใหม่ก่อนนะครับ
ลืมครับลืมพี่หนุ่มลืมครับ
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่า อ่าควานไม่ได้พาแสดงมาแต่ก่อนนะครับ ควานไม่มีเวลา
เฮ้ยเอามัดทลายได้ไหม
เป๊ปซี่ห่วงลูกบอลหรือเปล่าครับเป๊ปซี่ห่วงลูกบอลหรือเปล่า แหมดูเป๊ปซี่ครับห่วงลูกบอลหรือเปล่านะครับ ตะเกียบก็ร้อนนะ <laughs> ผมไม่ได้กลัวอะไร ผมกลัวไอ้มีดปลายแหลม <laughs> โอ้ยตายแล้วครับเป๊ปซี่ของเราสงสัยจะห่วงลูกบอลนะครับ ดูครับ
กลัวอะไรกัน
อ่า ดูดูครับทีนี้ครับมามาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามฮึบเฮ้ย เอ้ย นึกว่าจะเตะแรงนะครับ เตะเท่าน้องวาวาเราเลยนะครับ
อุตส่าห์มาหลบมาอยู่ทางนี้
โอ
ทำทำไมทำไม่เต็มใจอย่างนี้
้ ใจลองลองดูไหมลองดูไหมครับ
เพราะว่าเพิ่งเพิ่ง
อ่าโอ้ยดูพืชครับโอ้นะอ่าอ่าสู้คาเฟ่ไม่ได้ครับคาเฟ่ แตงจ้า โอ้คนขายแตงครับ นึกว่าแตงแตง
ทีเด็ดของพี่หนุ่มนะครับ
โอ้มีแต่คนเขาได้แตง
นะ อ๋อเราดูครับอ่าลูกลูกลูกที่สองนะครับลูกที่สอง ลูกแรกอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับเพราะว่าอ่านานๆนะครับนานนะครับนานมากแล้วนะครับ นานจนอาจจะลืมแล้วนะครับนานมากนะครับ อ่าเพิ่งเตะครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้นะครับลองดูลูกสองนะครับลูกสองจะเป็นยังไงโปรดติดตามนะครับเอา ฮึบวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเอา
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
วิชานี้ลืมว่ะ
โอ้ย
ไม่บอกนะวิชานี้ลืมลืม
ไม่ใช่ครับรอรอลุ้นจนคนที่ลุ้นก็คือคนที่ถือกล้องนะครับลุ้น
คุณต้องดูกล้องคุณด้วยคุณถือกล้อง
ลุ้นนะครับลุ้นนะครับ
ไม่ดูถือไม่
ปะลง
เอ้า
ปะ
มาแล้วครับมาแล้วเอ้า
เอ๊ะ
เอาเร็ว
เนี่ยยัดออนไอ
เอ้ยโอ้โห เริ่มลืมนะครับก็เริ่มทบทวนความจำมาเรื่อยๆนะครับ โอ้นาทีระทึกนะครับ
ตำรวจทำในได้ห้อนเลยได้
ช้างเตะบอลผิด
ช้างเตะบอลผิดนะครับระทึกนะครับระทึกมากนะครับ
เอาเตะ
ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับตอนนี้นะครับ
คือนานแล้วนะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ
หลายปีครับตั้งแต่เป็นหนุ่มนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นหนุ่มเหมือนเดิมครับหนุ่มสุรินทร์นะครับ
ถึงจะอายุเท่าไหร่ก็ยังหนุ่ม
ถึงอายุถึงแปดสิบแล้วก็ยังเป็นหนุ่มนะครับหนุ่มสุรินทร์ เหมือนเดิมนะครับ หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ
แปดสิบก็หนุ่มเหมือนเดิม
อ่าแล้วต่อไปครับลูกที่สามจะได้หรือเปล่าครับเอ้าเอ้า เตะไปครับเตะไปเตะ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  โอ้
ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะท้อง
ไม่คือครับไม่คือ ไม่คือครับไม่คือ ต้องรอลุ้นกันอีกต่อไปนะครับดูครับดูครับ
เอ๊ะ
จะให้เป๊ปซี่เป็นคนเตะหรือเปล่าครับ
มันอะไรเนาะถอย
แหมบอกว่ามัทลายนี่ครับว่า
ระวังด้วยนี่ระวังคนจะเดินไปตรงนี้นะ
ผมกลัวไม่ อ่าดูครับว่าลูกที่สี่แล้วนะครับลูกที่สี่แล้ว
ถ่ายไปเช่นนาทีวอเออ ถ่ายเช่นนึกใจจะวอ
อ่าลูกที่สี่แล้วจะเป็นยังไงบ้างครับลูกที่สี่แล้วนะครับ ลูกสามก็ยังไม่ไปครับลูกสี่จะไปหรือเปล่านะครับต้องรอดูตามตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ ดูครับดูครับ นี่คือความสามารถของ อ่าหนุ่มสุรินทร์นะครับฮึบ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้ย อันนี้ก็ถือว่า ยังยังมีบทน่ารักอยู่นะครับอ่า
วางวางโต๊ะแล้ววางโต๊ะแล้วจำไหม
เป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องคิดมากนะครับ ยังไงก็อยาก โชว์ให้
ดูดูดูควันเตะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็อยากให้โชว์ให้ดูนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับก็ โชว์ให้ดูก่อน อ่าดูครับอีก อีกทีนะครับอ้าวชุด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 ยกตัวครับ
โอ้ยเมียพูด
ชุดครับ โอ้ยและแล้วก็พลาดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะถอยมาตั้งลำก่อนครับตั้งลำก่อน เล็งดูก่อนนะครับมาดูครับต่อไปนะครับยกสองขาขึ้นสูงอึบ สูงอึบ อึบ เฮ้ยเอ้ย โอ้
สงสัยจะตกใจเสียงเชียร์นี่แหละ
กอง กองเชียร์เยอะนะครับอันนี้คือ
แล้วเราก็จะพาพี่หนุ่มกลับบ้านนะครับ
เอ่อ <laughs> โอ้
แบบมีความสุขนะครับ
อะไรแล้วก็มีความสุขทั้งควานและก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็เสียงเชียร์เป็นร้อยร้อยท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ในปฏิทินของเรานะครับฝากด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นโครงการ สร้างโรงพักช้างนะครับใครอยากร่วมคะแนนกับเราก็ร่วมได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับใน ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ยังไงก็ให้ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทุกคนนะครับจงสุขภาพแข็งแรงนะครับเจอเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ